สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราห้องงานมหาก
ของงานมาก่อน
ร กับช่วง Regency
รีเจนซี่ วันนี้วันดีปีใหม่ทองฟ้าแจ่มใสลานตาสุขสันต์
แจ่มใสลาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันณวันปีใหม่
อะไรอะไรเอาอะไร ยังไม่ถึงปีใหม่เลย
ก็คือวันนี้มีคนเรียกร้องมา
เยอะมากๆจนกูเก็บไปฝันแล้ว
เออ เก็บมาเลยเหรอ
พี่คะปิ่นภักดิ์ปิ่นภักดิ์ปิ่นภักดิ์เนี่ย
เอ้
เอ้ยเขารู้หมดสิว่าเราจะ
ย
react อะไรอ่ะ
เขารู้ตั้งแต่กดเข้ามาแล้วแม่
อ่ะบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย react อะไรคะวันนี้
วันนี้เรามา react บรรยากาศ fitting ครั้งแรกของซีรีส์ปิ่นภักดิ์ค่ะ
นะซึ่งนำแสดงโดย
พี่ฟรีละนะ
กับน้องเบรกกี
เบกี
คนดีคน้เดิมตลอดไป
ใช่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปแม่ลูกสาว เพื่อน น้องโย มึงจะเอาเป็นใคร
โอเค โอเค ไปแล้วไปละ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 ค่ะ
ไปเลยไปไปไปให้มันจบจบ
5 4 3 2 1
อันนี้มันย้อนยุคแน่เลยนี่
ใช เขาบอกอยู่เป็นหนังพีเรียดใช่ปะ
อุ้ยสวยเนาะ
โอ้ฉันชอบยุคเนี้ยยุควนิดาปะ
สวยมาก
อ่าใช่
ใช่
เออยุควนิดา
ยกวนิดาอุ้ย
อุ้ยน่ารัก
หวานมา
ใช่
ก
หุยพี่ฟีนคือแบบว่า
อุ้ย
นี่
เบกกี้ดูซนๆน่ะ
ใช่
อ่ะ
สวยอ่ะ
เนาะสวยเนาะ
อืม
เออพี่มีหวานมาก
แต่พี่ฟีนหวานมาก
เออ มองหน้ากันได้ไม่นานหรอกหลุดยิ้ม
เออ
อย่ามองหมวก เบกกี้เขาก็เหมาะเหมือนกันเนาะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิ้มยิ้มมุมปากเวอร์
เออ
เฮ้ย
หุย
สวยม
สวย
ฟีนสวย
ากฟีนสวย
สวยมาก
มาก
มากโอ้
อ้า
หมดแล้วนางเอก
ว
วันนี้เรามา fitting นะคะ ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราปิ่นภักดิ์ค่ะ ก็เป็นแนวพีเรียดย้อนยุคนิดนึง ชุดก็ค่อนข้างห่างไกลตัวเองไปเยอะพอสมควร ต้องปรับลุคปรับหน้าปรับผมทุกอย่างแล้วก็ใส่ชุดแบบว่า
ชุดสวยมากเลยอ๋อ
เหมือนอยู่ในวานิดาอะไรประมาณนี้
วันนี้ดาจริงด้วย
วานิดา
เพราะว่าหนูคือ หม่อมหลวง ติลันทิดา ติลันทิสา ติลัน
แล้วเรื่องนี้เล่นเป็นหม่อมอีกแล้ว
เออ
สักอย่างเถอะ
คือดูท่าแล้วปีรัญญามันจะพูดง่ายกว่า
อืมก็จริงก็จริง หุยน้องเบคดูแบบว่ามีความยั่วยวนอ่ะ
สวยมาก จริง น้องเบคดูโตขึ้นกว่าเป็นน้อ่งม่อนปะ
ใช ใช่
acting coach
อ่ะ
acting coach
โยโยโย
อุ้ยลูก
อุ๊ย ลูก
เอาว่ากระโปรงยาวยังมีให้ถกอีกเยอะ
เบกกี
เออ้ เออ
ระวังนะระวังระวังนะ บอกระวังนะ
เออเออเออเป็นไง
เออ
โอ้โหแซ่บม
ดูดิ
สวยมาก
าก
แบบ feel จันเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันซี
เอ
เออ feel นั้นเลยแม่
อย่างเงี้ย
อ
โอ๊ย ทำไมน้องยิ้มอย่างนั้น
ไหนลองแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงอลินพัฒน์เสวาลวิท สเวตวาริศ สเวตสเวตลาวิท สเวตวา
เป็นเจ้าหญิงเหรอ
อันนี้เป็นเจ้าหญิงแต่อันนี้เป็นหม่อมนะอันนี้น่าจะมาจากต่างประเทศ
สเวต วาริ
อ่
แน่
หนึ่งรอบครับขอหนึ่งรอบ
า
เจ้าหญิงอรินพัฒน์เสวตวาริศ อ๋อท่านหญิง
ท่านหญิง
ๆอ้าว
อรินพัฒน์
อ๋อเป็นท่านหญิงไม่ใช่เจ้า
สรุปเป็นท่านหญิงเนาะ
เสวตวาริศ
หญิง
ชื่อก็จะยากๆนิดนึง
ใช่ชื่อดูยากๆเหมือนกันนะ
เออ
นี่ก็คือเป็นหมอม
หม่อมหญิงกับท่านหญิงเหรอ่
ใช
อื้อหือ
สวยมา
สวยจริง
ก
หวานมาก
จริงเอา
พอชุดสุดท้ายแล้ว
ๆนะ
จบละ
ดูโอเคมีแรงมีแรง
ไม่เขาบอกว่าชุดขัดใจเขานิดนึงไง
อ่า
หมดประหยัดพลังงานเหรอ
เข้าใจคำว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้ายไหม นี่แหละ
เออ
แต่ชุดน่าจะหนักเนาะ
เออฉันก็ว่าน่าจะหนัก
ชุดน่าจะหนัก
เอ
ผ้าน่าจะเยอะ
อ
อื
ม แต่หวานมาก
หวานมากพี่ฟีนหวานมาก
เครื่องหัวคือใหญ่มาก
แล้วทำไมจะต้องเป็นเบกกี้ที่ใส่เครื่องหัวตลอดเลยอ่ะ
ก็ท่านหญิงไงเป็นท่านหญิงไงเครื่องต้อง
อ๋อ
ๆน่าจะเป็นท่านหญิงที่แต่งตัวจัดด้วยหรือเปล่า
เยอะนะพอสมควร อืม
อ่าโอเค
เนี่ยเหมือนชุดคู่เลยนะ
โอ
เออ้
ชุดนี้มันชุดคู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
อือหือ
แต่ดูแล้วว่าเรื่องเนี้ยเบกกี้น่าจะเป็นคนบุก
ใช่ปากแดงมาขนาดนี้ เปรียวเยียวลานแน่นอน
สุดๆอุ้ย อุ้ยเหมือนรูปแบบว่ารูปแบบว่าคุณหญิงคุณหญิงย่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยชุดนี้น่ารักมาก แล้วติดกีบบาร์
ขอไอ้ของที่แบบ หนูสามารถ จับไหล่พี่ฟีนได้ข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
เสร็จแล้วให้พี่เขาถอด Hair please
อ๋อถอด hairpiece เหรอ
หมายความว่า
การ backstage ชี้แจงอย่างนี้
หมายความว่าไม่เหรอ
เก่งมาก
อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ท่านหญิงอารินภัสเสวตวารี ว้า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
สุด
เป็นท่านหญิงที่เปรี้ยวมาก
ยุงกัด ยุงกัด
ยุงกัด
แต่เป็นท่านหญิงที่โดนยุงกัด
จบแล้วจบแล้ว
อุ้ยแล้วดูน้องห่อกับโปงดิ
ๆมันต้องหนักมากอ่ะ
โอ้ ต้องหนักแน่ๆเลยอ่ะ
ชอบลุคนี้อ่ะมันดู
เนาะ
โอ้หวานดูแบบผู้ดีอ่ะ
แบบ เออผู้ดีมาก
สวยมากพี่ฟินจะไปหยุดความสวยที่ตรงไหนวะ
ไม่มี เดินต่อไป
มันต่อไปโอ้ย ดูดิ
น่ารักอ่ะอ้าวจบอย่างนี้เลย
อ้าว
ไม่มีจะมาพูดทิ้งท้ายได้เลยชาพียังว่างอยู่
คนละเรื่อง
อุ้ยกำลังดูเพลินๆอยู่เลยอ่ะ
จริง วิอยากดูอ่ะแล้วดูเหมือนว่าแบบจะสลับบทบาทกันนิดนึงด้วยอ่ะแบบคน
ใช
เออ
่
น้องน้องเบกกี้ก็คือน่าจะเป็นแบบฝ่ายรุกฝ่ายรุกแน่นอนรุกเข้าหา
รู้เขาหา น่าจะเป็นคนน่าจะแบบสลับกัน จากม่อนกับคุณสามอ่ะเออ
เออฉันว่าอันเนี้ยเบกกี้น่าจะเป็นแบบ
อืม
feel แบบเป็นท่านหญิงที่หัวสมัยใหม่
อ่า
เอออาจจะเป็นแบบ feel ลูกครึ่งด้วยหรือเปล่าเลยเอาเบกกี้มาเล่นอะไรเงี้ย
อ่าเอออาจจะ
อาจจะมาจากต่าง
เออ
ใช่
ประเทศ
หรือเปล่า
อาจจะมาจากต่างประเทศ
ใช่ไหม
เออ
แบบหัวสมัยใหม่ไงวิ่ง
อืม
เออ
เข้าหาเลยอะไรเงี้ย่
ใช แล้วนี่ก็เป็นสายหวานเป็นแบบหญิงไทยใจงามไง
อืม ใช่ฉันว่า
เออ
เออ
ในเรื่องเนี่ยพี่ฟินต้องเป็นเด็กเรียบร้อยแน่
ใช่คิดเหมือนกันเป็นหญิงไทยใจงามอยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่
ใช่ ใช่
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวเบกกี้ก็จะมาชวนออกไปทำนู่นทำนี่สนุกสนานกันอย่างนี้ไงเ
อื
เออเออเออ
ม
ออ
เออเออก็เราอะได้ถูก spoil มาจากเออแฟนๆ
ค่ะ
แฟนคลับของน้องๆทั้งสอง
เออ บอ
ใช
คน
กว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยจะเป็นซีรีส์ย้อนยุคสมัย
่ รหก
รหกเนาะเออ
อืม
อืม
แล้วก็มีการสลับ position กันนิด
บทบาท
สลับโพนิดนึงอืม
นึงสลับบทบาทกันนิดนึง ก็คือ พี่ฟรีนจะเป็นใครนะ
เป็นแบบว่าสาวหญิงสาวเรียบร้อยหญิงไทยใจงามเออแต่ว่า
อืมอยู่ที่บ้าน ดูจากชุดอะแม
ใช่แล้วดู inner ที่เขา
่ ใช
อ่า
ถ่ายอ่ะ
อ่า
่
มันก็รู้เลยอ่ะว่าแบบโอ๊ย
อ่า
อืม
เบกกี้ก็คือแบบสาว fierce สาว
สาว fierce สาวแซบ
สาว fierce สาวแก่นสาวแบบหัวสมัยใหม่ในยุคนั้นน่ะ
ใช
เออปากแดง
ที่จะแบบ
่
แซบ
เออจะต้องแบบว่าชวนพี่ฟรีนไปทำอะไรที่มันแก่นแสบ
อ่า
ต้องพาพี่ฟีนออกนอกลู่นอกทางแน่ๆ
ใช
แน่นอนแน่นอน่แล้วก็เขา
เลย
เออ
กระซิบบอกมาด้วยว่าเบกกี้อะเป็นทนาย
อ่า
แบบ แพรวพราวเนอะ
อุ้ยแต่ว่าทนายในอดีตอะก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะหมายถึงใน
จริง
อืม
หนังเรื่องไหนอะ
ใช่
แล้วเป็นผู้หญิงด้วย
โอ
ปกติเราจะเห็นแค่แบบเป็นทหารหรือตำรวจ
้ โอ้ท่าน
ไม่ก็หมออ่ะ
อ่าอ่าอ่าหมอ
อ่า อ่านะเห็น
อืม
นี่น่าจะพีคสุดใน
บ่อย
อืม
สมัยก่อนแล้ว
ใช่เห็นบ่อย
โอ้หรือว่าถ้าไหนสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกว่าทนายหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้
โหนไม่ใช่คนละเรื่องละ
โหนนี่ดูดวงมะ
โหนนั่นคือน่าจะเป็นแบบ
ดูดวงบ้าน
ดวง
เออดูดวงใช่
เมือง
เอ๊ะหรือว่าอาจจะมาจากต่างประเทศจริงๆแหละเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอาชีพ
อืม
อืม
ที่แบบสมัยรหกก็น่าจะยังไม่มีอาชีพนี้หรือเปล่า
อืม ใช่ฉันก็ว่าน่าจะยังไม่มีนะเพราะว่าร
อืม
อืม
ห้าก็เพิ่งเลิกทาสไปอย่างนี้ใช่ไห
ใช
อื่
มรหกก็น่าจะเหมือนเริ่มเปิดรับนแบบวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆ
ม อ่า
อืม
เข้ามาป้าแบบจากชาวต่างชาติอะไรเงี้ยอืมเพราะ
อ่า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  เออเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่แต่
ว่าชุดก็เริ่มเปลี่ยนไงเป็นแบบว่าจาก
อืม
อืม
ตอนแรกเป็นห่มสบายแบบว่าหญิงไทยใจงามตอนนี้ก็
อ่า
อืม
เริ่มเป็นชุดแบบ feel วนิดาแหละเป็นชุด
อ่า
อืม
กระโปรงที่มาจากชาวต่างชาติอ่ะเออที่
ชาวต่างชาติ
อืม
ประยุกต์เข้ามา
ก็ได้รับอิทธิพลมาจากตั้งแต่ช่วงสมัยรห้าป้าในการที่แบบว่าเอา
เลิกทาส
แบบ
เลิกทาสแล้วเขาก็รับวัฒนธรรมเข้ามา
อืม ใช่
วัฒนธรรมมา
ค่อยๆเริ่มเปิดรับแล้วไง
อืม
อืม
เออ
ก็ดีนะไม่ค่อยได้เห็นอะไรมุมนี้ในหนังไทย
อืม
จริง
สักเท่าไหร่เพราะทุกทีเราถ้ามันเป็นหนังย้อนยุคอะส่วนใหญ่มันก็จะมาแบบแค่เนี้ยแค่ในประเทศอะ
แล้วอันนี้ย้อนยุคหญิงหญิง
อืม
อ่
ใช
ด้วย
่
าหุย
ยังไม่มีเลยนะ
เปิดโลกเปิดโลกเลยอันเนี้ย
ยังไม่มีเลย
อุ้ยเอาจริงนะฟรีนเบคอะเขาก็แบบว่าทำการแสดงที่มันแบบท้าทาย
ไม่เคยซ้ำ
เออไม่เคยซ้ำ
ใช่
ตั้งแต่ยูเรนัสแล้ว
character โอ
เออ
<laughs> ยูเรนัสก็ออกนอกโลกไป
้
ใช
เลยครับ
จริง่แล้วรู้สึกว่าท้าทายมากท้าทายนักแสดงมากอะ
ทุกงานอ่ะก็คือไม่ซ้ำเลย
อืม
ไม่ซ้ำบท
จริง
อืม
ไม่ซ้ำ
บทไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
คนดูจำไม่ได้ <laughs> อันนี้คนดูจำได้
จำได
อ่านี่คนจำ
้
ถ้าแสดงถึงแล้วซีรีส์เรื่องนี้ดังนะโห
ได้
ฉันว่านะ
โคตรจะแปลกใหม่ในประเทศไทย
ถ้าเรื่องเนี้ย on air อะยอดเรตติ้งอะไม่แพ้เรื่องทฤษฎีนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้น
โอ้ยจริงแล้วคราวนี้เราจะได้มา react แบบ real time แล้วมึง
โอ้ยเพราะว่าทฤษฎีเรากว่าจะ react
เรา delay ม่ากๆเป็นไป
ใช ทฤษฎีก็คือเป็นปีอยู่นะแม
เป็นป่
เป็น
เป็
ี
ป
นไป
เป็นช่วงที่เขากำลังคิดถึงพอดี
ี ใช
ใช
ไง เออพี่
่
่
ฟินกับน้องเบคกำลังไปเตรียมตัว
อืม
เออ
สำหรับเรื่องอื่นไง
อ่
จริง
เออ
า
อุ้ยดีใจอ่ะถ้ามีโอกาสเราอาจ
เดี๋ยวจะได้ react
จะได้ real time สักทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
เออถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้ไปแบบไปดูงานอีเวนต์อะไรของ
่เพราะ ใช
อ๋
เขาด้วยไง
่เพราะว่าตอนนั้นเรา
อ
react อย่างเงี้ยคือทุกคนที่เขามาดูเราเขาก็ดูกันจบไปหมดแล้วไงคราวเนี้ย
ใช
อืม
คือเรามาดูกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์แหละ
่ เอ
ใช
เออเรา
่
อ
จะได้เดาไปพร้อมกันไงว่าแบบเรื่อง
เออ
อืม
ราวมันจะเป็นไงเงี้ย
รอดูพร้อมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเราจะ react แบบ real time เลย
ใช
มาแน่แต่เขา
่
เออ
บอกว่าเรื่องนี้มาปีหน้าเนาะ
เป็นหมา
มา
ปีหน้า
เป็นหมาเลยกู
<laughs> ปีหน้าเพราะนี่เพิ่ง fitting
พึ่ง fitting
อ๋อ
fitting ยังพูดชื่อตัวละครไม่ถูกเลย เออ
<laughs> แต่ชื่อน้องก็ยากจริงนะเอ็นดูนะเอ็นดูเบกกี้
ยากยาก
ตอนนี้มีอะไรนะหม่อมหญิง
อ่ะ หม่อมหญิง
หม่อมหญิงกับท่านหญิง
กับท่านหญิง
อืม
ยศใครสูงกว่า
นั่นสิฉันว่าหม่อมไหม
ฉันว่าน่าจะท่านหญิงนะ
หรอท่านเหรอ
ฉันว่าน่าจะ
มึง
หรอ
ท่าน
Google ไหม แสดงว่าหม่อมหญิงก็สูงศักดิ์กว่าท่านหญิงถูกปะ
ใช่อุ๊ย
อืม
เออเขาก็แสดงเป็นแบบหม่อมอีกแล้วนะ
เออ เพราะว่าเรื่องที่แล้วก็เป็นแบบคุณสามไง เป็นหม่อม
เออสามหม่อมสาม
เออ หม่อมสาม
อืม
ก็แสดงว่าลำดับก็ใกล้ๆกัน
ไม่กะไม่น่าห่างกันมาก
ไม่น่าห่างกันมาก
ฉะนั้นเรื่องชนชั้นน่าจะไม่เกี่ยวข้องแหละ
ไม่เกี่ยวละ
อ่า
เพราะว่ามาตีคู่กันมา
ใช
อ่า
เอ่อ
น่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมมากกว่าเออน่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอุ้ย
ฉันว่าเป็นวัฒนธรรม อืม
ขนลุกเหมือนกันนะ
น่าดูนะเออน่าดูน่าดู
เล่นเรื่องวัฒนธรรมมา เอออยากดูแล้วอะแต่ว่าจะมาปีหน้าเหรอ
ปีหน้าเมื่อกี้เป็นการอ่านแล้วว่าประมาณช่วงปีหน้าเพราะว่าเพิ่ง
อืม ปีหน้าใช่ไหม
fitting
นี่มาจากซีรีส์อีกหรือเปล่าเนี่ยปิ่นภักดิ์
ไม่เออไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันว่าน่าจะมาใช่ไหมมาจากซี
มี
มี
รีส์
มี
ใช่ปะ
ใช่ไหม
คนบอกเราอยู่ว่าเออให้ลองไปอ่านนิยายดูก่อนเขาบอก
อ่ะกูหาอีก
อ๋อ
งี้อืม
หาไปเรื่อยๆเลยครับ
อาเป็นซีรีส์มาก่อนเอ้ยเป็นนิยายมาก่อน
อื่ ม ใช่เป็นนิยายอืม
แล้วเขาก็เอามาทำสร้างเป็นซีรีส์
ใช่
ก็ยังไม่บอกเหมือนกันว่าปีหน้าเนี่ยเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ใช่
เป็นนามปากกาของม่อนแมว
อ่ะก็ถือว่าถ้ามันเอามาจากนิยายอ่ะมันก็การันตีความสนุกได้ระดับหนึ่งแล้ว
ใช
ใช
นะ
่ใช
ถ้าไม่งั้
่
่
นนะถ้ามันไม่สนุกอะเขาก็ไม่หยิบมาทำซีรีส์หรอก
ก็
จริง
โอ
จริง
คิดเหมือนกัน
้เอางี้ดีกว่าแม่เราอ่ะมันนักเดามือฉมังอยู่แล้ว
อืม
แล้วมาเดากันดีกว่าว่าเรื่องราวอ่ะมันจะแบบพลิกโผขนาดไหน
อื
อ่า
ม
เออเอาไหมเอาไหมมีใคร
อ่า
อ่า
อยากก่อนไหมคะ
เดี๋ยวฉันก่อนก็ได้อันนี้ฉันขอแบบเริ่มจากตอนที่เขาเจอกันก็แล้วกัน
อ่ะพี่สาวแจน อ่า
ฉันคิดว่าตอนที่เขาเจอกันเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างหรือเป็นการที่แบบว่าทางน้องเบลกอะมาจากต่างประเทศแล้วต้องเข้าไปรายงานตัวในวังแล้วก็ไปเจอกับ
อืม พี่ฟีน
พี่ฟีน
อ่า
อาจจะแบบน้องเบลกอาจจะแบบรักแรกพบหรือเปล่า
อื
เอออันนี้คือแบบช่วงต้นที่ฉันคิดไว้
ม
อื
อืมอืมอืม
อืม
ม
ช่วงกลางช่วงปลายก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอแล้วกัน
เฮ้ยต่อไม้เหรอ
ต่อ
มึงต่อไม้
อ๋อ
ไม้
เหรอ
อ๋อโอเค
ต่อไม้เลย
อ่ะกันมึงช่วงกลาง
โอเค ช่วงกลางของกูก็คือพอเขาได้เจอกันแล้วใช่ไหมฉันว่าเบกกี้อาจจะมีความแบบว่าเจ้าชู้
อ่า อืม
ชีจะต้องมีความแพรวๆ
อื
ชีจะแบบว่าคืออ่ะก็อาจจะมีเล็งพี่ฟีนไปด้วยแต่ก็คือมี
ม
อืม
ไป
ต่อคนนู้นคนนี้
ไปต่อคนนั้นคนนี้อาจจะมี
อ่
เออ
ชายหนุ่มหรืออาจจะมีใครเข้ามาแบบเกี่ยวพันด้วย
า อ่
อ่
ด้วยหรือเปล่าแบบว่าเสน่ห์
า
า
แรงไงแล้วก็แบบว่าโอ๊ยคนนี้ฉันก็เอาคนนี้ฉันก็เอาจ้า
อืม
อื
แต่พอคราวนี้
เออ
ม
มาเจอพี่ฟีน ก็ยังไง
ตกหลุมรัก
ต่อ มึงต่อเลย
อ่ะกูเลยเหรอ
อ่ามึงเป็นตอนปลายค่ะ
มึงตอนปลาย
กูควรจะจบได้แล้วนะ
เออ
ก็พอเจอพี่ฟีนปุ๊บก็คือตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงเป็นเรื่องวัฒนธรรมที่ต่างกันเหมือนที่เราเดากันไว้ว่าแบบว่าเฮ้ยน่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไรต่างชาติเข้ามาในไทยอะไรอย่างเงี้ย่ก็มาสอนให้พี่ฟีนลองทะเลนดูซิเล่นโซนกันดูซิ
อืม ต่างชาติใช อืม
แต่คิดว่าใดๆอ่ะอุปสรรคระหว่างทางอ่ะยังไงก็น่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมและความสัมพันธ์
อืม
อืม
เขาว่าน่าจะแบบไม่ให้ผู้หญิงคบกัน
อืม
อ
อ่า
และยิ่งด้
ืม
อ่าอ่า
วยสมัยก่อนสุดท้ายมาพี่ฟีนเองอ่ะก็จะต้องมี
อ่า
คู่มั่นคู่หมาย
ใช่คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ใช่ไหม หม่อมสาม
แล้ว
คิดเหมือนกัน
คือคู่มั่นคู่หมายของหม่อมสาวคือคุณเกิก
มาอีกแล้วเหรอเกิดกุ้งเผากูมาอีกแล้วเหรอ
เกิกกุ้งเผามึงมาแน
คราวเนี้ยจากแม่น้ำเลยนะ
่ เอ
มาจับจาก
เออ
อ
แม่น้ำเลย
คราวนี้อาจจะเป็นคุณเกิกนะอยุธยาของ
จริง
ของ
จริง
ใช
จริง
ของจริ่งละอันนี้แต่กูว่ายังไงอ่ะก็น่าจะมีเรื่องแบบคู่มั่นคู่หมายของพี่ฟีนอยู่แล้ว
โอเคสบายใจ อ่
มึงแล้ว
เขาเป็นถึงหม่อมหญิงหม่อมเจ้าอะไร
า
ใช
สักอย่างที่กูจำชื่อไม่ได้เมื่อ
่
ก็จริงก็จริง
กี้
เออ
เออเขาจะต้องมีการแบบมั่นหมายไว้แล้ว
อ่
มาแน่มาแน่เพราะว่า
เออ
า
เป็นหญิงไทยใจงามไง
ใช
ใช่
ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่แน่นอน
่
อืม
ผู้ใหญ่ทำไไม่ทำ
ครั้งนี้คือไม่ดื้อแล้ว
ไม่ดื้อแล้วแต่คิดเลยนะว่าดราม่า
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขาจะไม่สู้เหมือนคุณสาม
ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำ
เขาจะเป็นผู้หญิงใจงามที่แบบว่าอ่ะผู้ใหญ่พูดอะไรมาฟังฉันจะปฏิบัติตาม
อืม
คนที่จะสู้คือน้องเบรก
ฉันจะ ใช่คนที่จะสู้คือน้องเบค
ใช่ ใช
อืม
น้องเบคจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบหักล้างใจพี่ฟีนให้
่
นี
ได้
ก่อกบฏ
เอ่อก่อ
เ
อาจจะเกิด
กบฏในใจ
ออ
การก่อกบฏเกิดขึ้น
พี่ฟีนให้ได้ เท่านั้นพี่ฟีนกับน้องเบคถึงจะมา
อืม
happy ending กัน
หรือไม่แน่อะฝั่งของเบกกี้อ่ะอาจจะไม่ได้
ใช่
อืม
มาจากต่างประเทศแต่ว่าเป็นแบบว่าคุณแม่เป็นแหม่ม
อ่าเป็นชาวต่างชา
อ่า
ติ
เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าแล้วมาแต่งงานกับพ่อ
อุ้ยก็ไม่แน
เออ
ที่เป็นหม่อมหลวงหม่อม
่
เอ
อะไร
อ่าอาจจะใช่
หรือเปล่า
อ
แต่ฉันเชื่อว่าฝั่งเบกกี้อะครอบครัวเปิดรับแบบเปิดรับวัฒนธรรมอะ
อืมอืม
มันต้องมีอย่างเงี้ยแหละเล่าเรื่องของสองฝั่งฝั่งของ
เออ
อืม
แบบคนไทยจ๋าๆกับเริ่มเป็นแบบชาวต่างชาติหัวสมัยใหม่
อืม อ่า อืม
อืม
ที่แบบเปิดรับกับไม่เปิดรับเลยอาจจะต้องมีการตีกันเกิดขึ้น
อืม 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 แต่ติดใจนิดนึงเรื่องที่เบกกี้เป็นทนายความฉันว่าเขาไม่น่าจะทิ้งพอยต์ตรงนี้ถ้าเบกกี้เป็นทนายความเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดคดีอะไรขึ้น
อืม อืม อืม
แต่ฉันว่านะในสมัยก่อนนะการที่ผู้หญิงอ่ะจะมีหน้ามีตาหรือว่าจะต้องไปทำงานที่เหมือนผูกกับข้าราชการแบบเนี้ย
อืม อ่า
ค่อนข้างจะต้องสู้ชีวิตนิดนึงนะ
ก็ก็จริง
เพราะว่าในสมัยก่อนนะเขาก็จะพูดอยู่แล้วว่าผู้ชายอ่ะเนาะ
อืม
เออต้องเรียนต้องแบบ หาเขาเรียกว่าต้องเป็นใหญ่เป็นโตผู้หญิง
อ่าอ่า
ไป
ก็จะอยู่กับเหย้า
อ่าอ่า
ผู้หญิงก็ต้อง
เฝ้ากับเรือน
อ่
ต้องเป็นแม่บ้าน
ใช่
า
แม่สีเรือนทำกับข้าวเย็บ
อ่าโอเค
เออ
ผ้าเลี้ยงลูก
ใช
อ่า
่ ฉันว่ามันจะต้องมีตรงนี้ขึ้นมาด้วย
อืม
อืม
นี่ไงเขามี
อืม
character แบบว่าคำนิยามของ character ของทั้งหม่อมของทั้งสองคนเลย
อธิบาย character เหรอ อ่าไหนไม่อ่านซิเห็นไหม
โอ้ว้าว หม่อมเจ้าหญิง
เธอเปิดใหญ่กว่านี้
อนิลพัฒน์
อันนี้ละพันน่าจะเป็นพี่ฟีน
สเวตวา
เอา
โอ้เล็กกว่าเดิมอีกสเวตวา วาริศ โอ้ย ในเมื่อชีวิต
มึงโทษนะในโทรศัพท์ไหม
ของเราก็ได้
โทรศัพท์ไหมชีวิตอะยากอะไรขนาดนั้น
เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือเป็นหม่อมเจ้าหญิงอนิลพัฒน์เสวตวาริศนะคะอันนี้เป็นใครนะ
พี่น้องน้องเบรก
น้องเบคใช่ไหม
น้องเบค
อืม
อ่ะน้องเบคก็คือคำนิยามของเขาก็คือในเมื่อชีวิตคนเรานั้นก็คล้ายถูกกักขังอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นซี่กรงอยู่ก่อนแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นลูกคงไม่ยอมให้ใครมาบังคับฝืนใจให้ต้องอยู่ในคุกซ้อนคุกอีกเป็นอันขาด
อืม
อันนี้ของเบกกี้นะ
อืม
ต่อไปเป็นหม่อมราชวงศ์ปิลันทิตากสิดิต
ก็คือพี่ฟีน
พี่ฟีน
พี่ฟีน อีกหลายปีเหลือเกินกว่าอานินจะเสด็จกลับแต่หญิงเองก็ยังไม่เคยเลิกกาวันที่ในปฏิทินเพื่อนับวันรอวันนั้นท่านอาทอดเนตรเห็นจึงโดนเอ็ดว่าทำไมถึงกาให้ดูเลอะเทอะไปหมดแต่หญิงก็ไม่เลิกทำดอกนะ ในเมื่อหญิงนับวันรออนินจริงๆเหตุใดถึงจะกาไม่ได้เล่า
อันนินคือใคร
อนินก็คือเบกกี้
เอาจริงเหรอ
แสดงว่า
แล้วเขารักกันอยู่แล้วอ่า
เขารักกันอยู่แล้วจ้า แต่ว่าเขาได้ทำการจากลากันไป
รักกันอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้
แล้วก็มีการพี่ฟีนก็คือกาปฏิทินรอวันที่อนินจะกลับมาหาเขาอีกหนึ่ง
อ่
อ่
ครั้ง
า
าแต่กูว่าคำนิยามเบกกี้น่าสนใจนะแบบว่าถูกกัดขังอ่ะ
เนาะถูกกักขังทำไม
ทำไม
ใช่ทำไมแต่ว่าเบกกี้เป็นทนายนะ
ทำไม
นั่นน่ะดิมึงตอนนี้พล็อตที่เราเดากันอ่ะคือพลิกเลยนะ
ทำไม ผิด ผิดเลยคือถ้า
กลาย กลายเป็น
ผิดเลย
อ่านอันเนี้ยก่อนอะก็ไม่ต้องเดาให้
ว่า ใช่
เออ
เสียความแล้ว
กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในกฎในเกณฑ์ก็คือยังเป็นเบกกี้
ใช
เป็นเบก่กี้
ทำไมถึงเป็นเบกกี้เพราะเขาเป็นทนายหรือเปล่าเขาก็เลยต้องทำ
เป็นมีหน้ามีตาในสังคมเนี้ย
โอ
อ่า
หรอ
้
ไม่รู้ว่า
ก็ใช่
แล้วถูกขังถูกกักขังอยู่ในคุกซ้อนคุกอีก
เออ
เออ
โอ้ย
เดาไหม
คุกใจคุกใจ
เดาไหม
ก็คือคุกแรกเนี่ยน่าจะเป็นคุกจากครอบครัวหรือเปล่า
ใช่
อืมใช่
ใช่ไหม
ฉันว่าใช่
ใช่
แล้วก็แบบโดนบังคับเออโดนบังคับให้แบบว่าต้องทำตามนู่นนี่
คุกที่สองความรัก
นู่นนี่นั่น
นั่น
อืม
สรุปฉันว่านะเผลอๆการเป็นทนายอ่ะเบกกี้ก็ไม่ได้อยากเป็นหรือเปล่า
จริงเป็นไม่ได้เหมือน
เออ
เป็นครอบครัวทนาย
แบบที่บ้านเออที่บ้านอาจจะแบบ
เออ
เออ
เป็นคนสั่งมาว่าเธอจะต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะหนึ่งสองสามสี่
อ่า
และอาจจะเป็นลูกคนเดียวของบ้านก็ได้ก็เลย
เป็นไปได้
เป็นไปได้
แบบต้องแบบต่อ
เป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวแหละ
ใช่
ครอบครัวฝากความหวังเอาไว้
ใช่
เขาอาจจะรู้จักตั้งแต่เด็กๆก็ได้นะ
โอ
เออ
แบบวิ่งเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ย
้ ใช่ แต่อย่างนี้แสดงว่าพี่ฟีนอ่ะก็คือแยกจากกับน้องเบค
แยกจากกัน
แล้วก็พี่ฟีนก็คือรอน้องเบคกลับ
อืม
รอกาปฏิทินรอ
มา
อืม
คุณอาร์ตก็เลยเอ็ดว่ากาทำไมเลือเธอ
คุณอา
คุณอา
คุณอาเป็นใย
มันน่าเป็นใหญ่อะ
คุณอาเป็นใยอ่ะ
คุณอาคุณอาก็เลยเอ็ดก็คืออาเป็นการรอคอยแล้วคราวเนี้ย
อืม อืมเผลอๆน้องเบคกลับมาเพราะ character น้องเบคเจ้าชู้ใช่ปะถ้าน้องเบคกลับมาน้องเบคอาจจะ
อืม
มีคนอื่น
อุ้ยเป็นไปได้อยู่นะ
ไม่รู้ไงเพราะว่าเขาบอกว่าอย่ากักขังเขาอยู่ในคุกถึงสองชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชั้นแรกเธอบอกว่าเป็นครอบครัวชั้นสองอาจจะเป็นเรื่องอะไรนะความรักอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบอิสระไง
ไม่รู้ว่า เดายาก อืม เออ หรือ เออหรือพอเขาโดนกักขังมากๆเขาก็เลยอิสระอยากจะอิสระในเรื่องความรัก
เออ
ก็เลยแบบว่าไปทั่วๆเลย
เออไปเจาะคนนู้นทีไปเจาะคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้
อื
เออหรือเปล่า
ย
ม
เพราะว่าเขาอาจจะแบบไปต่างประเทศก็ได้คือตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันสัญญากันว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอ
อืมอืม
อ่
กันนะจ๊ะแบบว่าน่ารักน่า
อ่า
า
รักอ่ะแล้วเดี๋ยวพอกลับมาก็คือเธอเปลี่ยนไปอ่
เออเออเออ
สรุปคือพี่ฟีนชอบน้องเบคแต่น้องเบคไม่รู้ฉันว่า
ะ ใช่
ก็น่าจะเป็นเฮ้ยหรอ
หรือเขาอาจจะชอบกันและกันอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนแบบว่าพอเบคแบบว่าไปอยู่ที่อื่นใช่
อืม
ไป
ไหมชีเออชีก็เครียดไงชีโดนที่บ้านแบบว่ากักขัง
ก็ลืมพี่ฟีน เออ
อืม
หน่วงเหนี่ยวมาโดยตลอดเงี้ยพอชีได้อิสระเรื่องความรักกลับไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เธอก็เลยแบบอ๋ออ๋ออ๋อคนนั้นทีคนนี้ที
เออแล้ว พอกลับมาพี่ฟินก็ช็อก
อ
ทำไมเธอถึงเจ้าชู้ทำไมเธอถึงมีแหม่มคนอื่น
ื ม อืม
เออเธอแบบ <laughs> มีแหม่มด้วยนะเออ
มีแหม่มคนอื่นล่ะ
แบบ feel แบบปิดเธอเปลี่ยนไปอ่ะไม่เหมือนตอน
แม่ม เอ
เออ
เด็กๆที่เราเจอกันเลย
อ
สรุปเรื่องนี้ยายเกิดไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย
เกิดอาจจะไม่
เกิดไม่ได้เกิดอีกแล้ว เกิดกุ้งเผา
หรืออาจจะขายกุ้งอยู่ที่ตลาดหรือ
เอ้
อ๋อ
เปล่า
ย
โอเคโอเค
เราไม่ทราบได้
แล้ว จะฮากว่านี้นะถ้าเกิดว่าเราดูไปแล้วมีเกิดขึ้นมา
กูว่ามี
น่าจะมี
กูรู้สึกว่ามี
น่าจะต้องมีแหละ
ไม่รู้เลย
ขอให้มีอยาก
มาในทางใดก็ทางหนึ่ง
คิดถึงพี่เกิก
คิดถึงพี่เกิก
คิดถึงพี่เกิกอยากจะไถ่โทษเรื่องที่แล้ว
กุ้งเผา
เอาไม่เป็นไรพวกเราก็เดากันขำๆเนาะไม่รู้อะไรนิยายก็ไม่ได้อ่านกับคนอื่น
ขำๆเราไม่รู้อะไรไง เอ
ใช
เขา
อ่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอมี teaser หรือมีอะไรอัปเดตยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เดี๋ยวพวก
เออ จ้า
อืม
เราจะเอามา react ไง
ใช่จ้า
ใช่
แต่ใดๆก็คือเป็นการรอคอยปีหน้า
ใช่ปีหน้าเพราะเพิ่ง fitting แล้วนี่ก็สิ้นปีแหละจะ
แล้ว
แล้วคือปีหน้าน้องสองคนก็คืองาน
สิ้นปีแหละ วิ่งงาน
งาน
จุกนะ
จุกๆเลยนะ
ช่ำงานช่ำพูดเลย
งานจุกนะเพราะว่ายูเรนัสก็ฉายปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า
เออเรื่องปิ่นภักดิ์ก็ฉายปีหน้า
อืม
อุ้ยช่ำแต่ไม่รู้ว่าระหว่างปิ่นกับยูเรนัสอะไรจะเปิดกล้องก่อนกัน
ช่ำๆ ฉันว่ายูเรนัส
ฉันว่ายูเรนัส
ฉันว่าปิ่นอ้าวกูแทงสวนเลย
มึงเล่นอะไร
เอางี้นะทุกคนเป็นพยาน
เสียบ้านเสียบ้านเสียรถมาให้กู
ทุกคนเป็นพยานกูจะเอาผมหนึ่งเส้นของกูเป็น
ไปบางภูเขา
ไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรนะพนัน
เส้นเดียวเองเหรอ
ผม เส้นเดียวมึงจะเอาอะไรเยอะอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก เอาผมหนึ่งเส้นเป็นการพนันกับพวกเธอว่าปิ่นจะต้องถ่ายก่อนยูเรนัสพวกเธอเอาอะไรมาพนัน
เออ
แต่ทันโทษนะยูเรนัสถ่ายเสร็จแล้วนะ
ยัง
อ้าวเหรอ
ยูเรนัสอะ pilot อยู่เลยค่ะ
อ๋อ
กูเอาโป้งก้อย
ปงก้อยคืออะไร
ไม่รู้
ต้องเสียนิ้วโป้งหรือนิ้วก้อยอย่างเงี้ยเหรอ
เลยเหรอเราจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นเหรอ
กูเอาขนจมูก
อ่ะได้ก่อนผมหนึ่งเส้นมึงเอาขนจมูกมึงเอาอะไร
ขนตาไหมขนคิ้ว
ก็
ขนตามันขึ้นยากนะมึงคุณแน่
ขนคิ้วไหม
เล็บไหม
เล็บหรอ เอาพี่ฝ้ายเป็นตัวประกัน
ขนจักรแล้
แม่ทำอะไรมั่ง
อ้าวแล้วมึงเสียอะไรเอ่ยแม่มึงเสียอะไร
เอาขนหน้าแข้งก็ได้ไหม
ว้าย
คนละแข้งโอเคแล้วเธอเดาว่ายูเรนัสถ่ายก่อนใช่ไหม
เออ
ฉันว่าปิ่นถ่ายก่อนค่ะ
เออ
เออ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์เฉลยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมี react ฟรีนเบครอบหน้าเดี๋ยวจะมาทำโทษ
อืมได้
ของคนที่ถ่ายผิด
ได้อืม วอนมากๆวอนมาก
ไม่ก็กูค่อนข้างที่จะมั่นใจไงกูคิดว่าใช่แหละต้องใช่
ๆอ่า
ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เฉลยพวกเราด้วยนะคะเกิดความเห็นไม่ตรงกันการพนันมันเลยเกิดขึ้นเมื่อกี้
อืม
เออใช่
แต่เราไม่ได้พนันเงินทองนะ
ไม่นะ
ไม่
ตำรวจไม่ต้องเข้า
ผมเส้นเดียว
ไม่ต้อง
นะ
กู
พนันแต่สิ่งของในร่างกายเออ
พนันด้วยผมเส้นเดียว โอเคสำหรับบรรยากาศ fitting ซีรีส์เรื่องอะไรนะปิ่นภักดิ์พวกเราก็มา
ปิ่นพัก
react ให้ตามสัญญา
มาให้แล้วแล้วเลย
สำหรับใครที่อยากจะให้เรา react เรื่องไหนของฟรีนเบคหรือว่ามีอะไรอัปเดตอะ
มาขอลง
ขอลงคอมเมนต์แรงๆเหมือนแบบเอาตีนมาถีบหน้าก็ได้
มึงระวังเขามาถีบจริงนะ
ตื่น เอาเหรออ่ะมาเคาะลงละกันหรือว่าแบบว่ายื่นมือมาจากในคอมแล้วผลักก่อนเธอตื่นจ้าเขามีนี่มาแล้วจ้าอย่างเงี้ย
เออ ขอลง
อื
ไม่กูเป็นการสาธิตไงว่าแบบ
ม
เอายังผักอีกอ่
เงี้ย
ทำไมเขาทำมึงอ่ะนะ
ะ
แล้วพวกมึงเล่นเป็นเหยื่อทำไมอ่ะพวกมึงเล่นเป็นเหยื่อทำไมอ่ะเอาเป็นว่าก็ยังไงก็มาคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวพวกเราก็จะทยอย
อ่ะเอาเลยค่ะ
react ให้เนาะเพราะพวกเรามันแบบ
จ้า
สายตามใจอยู่ละ
ใส่ตามใจ
ใช
เออสายตามใจอยู่ละ
่ ใช่
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย